ก่อนที่จะเข้าไปรับชม ฝากกดติดตามตรงนี้ด้วย สวัสดีครับ ผมพี่ไอโฟนนะครับ
สวัสดีค่ะหนูน้องลีนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ใบเฟิร์นค่ะ
วันนี้เรามาจังหวัดกาญจนบุรีเรามาที่ซาฟารีปาร์ค
กาญจนบุรี
ค่าบัตรเด็ก 100 บาทนะครับ ค่าบัตรผู้ใหญ่ 200 บาทนะครับ
นายก
นี่ต้องกินกับมือให้นี่ดูแม่ดิ
ไม่ตัวเล็กบ้าง
เออ
นี่ครับ มีหมีควายด้วย
ต้นไปหาไหมล่ะ ถ่ายรูปกับเสือปะ เออเห็นไหม
เราจะมาเข้าโซนเสือนะครับ นี่ครับเป็นอยู่ข้างหน้า ตัวใหญ่มากนี่แม่ โอ้
นี่
มันแลบลิ้น
Oh no!
ลูกครับต่อไปสิงโต นี่ครับสิงโต
นี่ตัวผู้
เฮ้ยเขามองด้วยอ่ะ มันไม่เป็นไรเลยนะ เขาบอกว่ามาทำอะไรต่อไปนะครับเสือดาวนะครับ
ครับซ้ายมือนะครับ
มองไม่เห็นเลย
ฝั่งนี้ก็มีเนี่ย
ตัว
ที่มีเขา มาเลย เออถ้ากวางมีเขามันกลัว
น้องอยู่ตรงกลาง
ทำไม เขาเปิดประตู
มาถึงตอนยีราฟนะครับ
ให้อาหารมันไม่มาดิมันมาทางนี้
อ้าวทำไมยีราฟหายไปไหนหมดแล้ว ยีราฟหาย
มาลายเข้าอย่างนี้เลยไอ้เฟิร์ส
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว โอ้มันไม่มาทางนี้เนี่ยเปิดเลย เปิดดิมา
มันมาทางเราแล้ว พี่เฟิร์น
เปิดให้ดิ
ไม่ถอยหน่อย
ไอโฟนให้ดิ
กินหมดเลยมาให้ดิอันนี้มาแล้ว
ไอโฟนนะ
ตาสวยมากเนี่ยครับผมจะให้มันเยี่ยม
อันนี้มาเร็ว
นี่นะครับเราอยู่โซนการที่สองครับคือโซนการแสดงแล้วก็ให้อาหารสัตว์ต่างๆเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกระต่าย เราเจอแม่ใหม่กับน้องใหม่แล้วนะครับ นะครับเราจะให้อาหารเต่าตัวบักเอ็กเลย
เราจะไปดูโชว์
จระเข้
ถึงกับพีชอะ
นี่ครับจระเข้น้ำจืด เดี๋ยวเราจะไปดูแสดงจระเข้นะครับ
นี่แหละครับลิ้นจระเข้
ปิ้งย่างครับผม
เสียงปรบมือหน่อยครับ นี่แหละครับลิ้นจระเข้เนี่ยมันเป็นบางผืดสีเหลืองๆติดกันไปในปากด้านล่างนะฮะสามารถรู้รสชาติของอาหารได้ระบายความร้อนได้แต่ไม่สามารถกระดกขึ้นมาได้คุณหมอเราต้องดึงขึ้นมาให้ชมกันแบบนี้เลยทีเดียว และในช่วงนี้ครับผมเป็นเวลาของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกันแล้วนะครับตรงนี้ เข็มแน่ตัวนี้ใหญ่โตที่สุดในบ่อนี้เลยความยาวนี่4 เมตรนะครับนาทีเดียวคุณหมอใจแน่นครับผม ตรงนี้ซะก่อนครับผม เอาละครับขอล่างขบวนขอล่างขบวนซ้ายนี่ขวาอีกหน่อยครับรอบนี้ทิ้งไปใส่เข้าไป ดึงเข้าไปแล้วยกมือมาโบกมือบายบาย จะรีบไปไหนหมอ เสียงปรบมือหน่อยครับเอาละครับผม
มาเร็วอลิส
นี่ถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่ โอเคนะครับ
เวลานี้
เป็นไง
พอเป็นไง
นุ่มมากเลย
มันหนักไหม
หนักมาก เราจะไปดูโชว์ช้างกันนะครับ ไปเลย
เอา action โชว์กันหน่อยครับโชว์ความสามารถในการมีสิ่งพื้นฐานในการออกคำสั่งนี่คือนั่ง action โชว์กันเลย ยังไม่พอครับตรงนี้หย่อนก้นลงไปอีกสักนิดนึง นั่งได้ด้วยไหมครับให้ชมครับแม่เป็นยังไงเสียงปรบมือหน่อยครับ ของคนไทยทุกๆคนเลยทีเดียวเดี๋ยวมาฟังเสียงตอนเขาโยนลงมาดีกว่าว่าหนักจริงหรือเปล่านะครับบางท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าเป็นไม้จริงๆหรือเปล่าอ่ะโยนหน่อยครับ เสียงปรบมือสิครับ ขอบคุณครับ บางท่านบางคนอาจจะเคยเล่นไปนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับช้างของเราหรอกนะครับ อันนี้ไม่ได้ยอนะครับแต่เราทำออกมาให้ชมกันได้นะครับแบบนี้ ไทยของเราต้องเป็นอย่างนี้ นะฮะ สามขาเอาก็ขอความเห็นใจกันตรงนี้นะครับผมช่วยกันรักกันไว้ด้วย อ้าวยืนโชว์หน่อยแล้ว ยกสองขาโชว์ว่ายังไงเยอะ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  ฮึบมา อ่ะหย่อนก้นลงไปหย่อนก้นลงไป ทางครับผม
ไปไหม
เข้าไปคู่เลยเข้าไปคู่เลยจ้า เข้าไปยืนคู่กับน้องได้เลยไม่เป็นไรครับ
เป็นไงกลัวไหมชอบไหม
มันคันใช่ไหม
เรียบร้อยครับผม วิ่งมาแล้วครับลูกนี้ว่ายังไงครับผมว่ายังไงว่ายังไงเฮ้ย โอ้โหแหมยิงเสาโชว์แล้วเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่ะน้องจุ๋ม เอาเดี๋ยวเราไปดู
นี่ครับมันเกาะอยู่นี้ แค่นี้ แพะ
เนี่ยค่ะแผล
นี่ครับแพะ นี่ครับเราจะเข้าไปให้อาหารกระต่าย
มันไม่รุมหรอกมันตัวเล็ก ตัวเบบีอะอ่ะให้พอให้น้องอันหนึ่ง มาดิ
ผมอยากจับมัน
อันนี้ให้ยายหมดเลย
ขออันนึง
อ่ะ
นี่ครับตัวใหญ่มากเลยตัวนี้
มานี่แล้ว
ให้อาหารกระต่ายอยู่
นี่เอามา
ดูดิ
ฮัลโหล ฮัลโหลมานี่ยัง
โอ้ยต้องปล่อยฮะ โอเค
เอาไหมกระต่าย
ไม่ได้ไม่ได้
เราต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ หลังจากที่เราให้อาหารเสร็จ ล้างด้วยชี นี่ลายนะครับทุกคน เราจะเข้าสวนเสือกันนะครับ ยาฮูนะครับเสือดาว หรือเรียกว่าเสือชีต้า
กีตาร์
อยากให้อาหาร เราจะให้อาหารมันนะครับ
นี่ไงได้แล้ว
ลูก
มากินหน่อย
แป๊บนึงนะคลิปไว้
มาเร็ว อ้าวมาสิ
มันน่าจะอิ่ม
มากินสิโอ้มันน่าจะอิ่ม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วเร็วเออเฮ้ยพี่พันธุ์ให้แล้ว
นี่ไงได้แล้ว
เดี๋ยวไปให้สิงโตกัน ตัวเบ้อเริ่มเลย
ตัวก็เริ่มเลย
น่ากลัว
เออน่ากลัวไหม
โอ๊ยโอ๊ย
มันจะพัง
มันน่ารักกว่าที่คิดนะ มันไม่ได้แบบกินแบบเหมือนในป่าอย่างนั้นอะ
ปล่อยสิ
ขอเช็คตอนนี้มันหมุน ไม่กินตัวนี้อิ่ม ให้ฝันหน่อย
มามามา
อยากกินเยอะจังเลย
ฝัน
โอ้
เล่น
ใช้มือเลยปะ อย่าลืมมือฟังครับ น่ากลัวมากนะครับ ตื่นเต้นมากเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับ
ใช่ใช่สนุกมาก
เลยนะครับ ถ้าใครอยากมาก็มาที่ซาฟารีปาร์คที่กาญจนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บาย